มึงมักกินจังซี่
บ่ฮู้กูซิมเบิ่งก่อน เนื้อเนื้อจริงๆ
เนื้อจริง
อันนี้ไอสติ๊กไม่ชอบ
ไอ้บ่ชอบ
Do not like this part for sure. สวัสดีค่ะทุกคน ลืมใส่แคปชั่น
มาแล้ว
อืม
Thank you.
ข้าวข้าว
Hello.
น้อยเบน
Hello. Hello, hello.
กินข้าวค่ะ มาจากกินข้าว สวัสดีค่ะ
What is this drink?
หนาวไหมคะ อากาศเย็นๆค่ะ อากาศดีดี
Coffee?
Yeah.
She just got coffee.
What?
Ice coffee.
Careful.
It's not.
มาเด้อ ยังไม่กลับไทยค่ะ ยังค่ะ กำลังกินข้าว
ใส่อาหารอยู่ปากอ่า
กินข้าว มาเด้อ
Curry
Yeah.
อืม
Take some.
อืม This one you not like.
Yeah, I just eat the meat there.
It's not have meat.
There.
It's not part of meat.
This is not meat. I order meat.
I know, but
<laughs>
it's so little here. โอ้ยสติ๊กก็กินหมดเลยอันนี้ไม่ใช่ This is the not the part of meat.
The white part?
ตายห่าเลยแบบติ๊กเอ้ยมึง
นี่ไงนี่
Maybe give me chopstick.
เอออ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเนื้อให้เขาก่อน
Red onion.
อ่ะ
หอมแดงใหญ่
เออเอาเอาเอาตักเอาเอง สวัสดีค่ะมือเจ้าค่ะ สวัสดี ยังไม่กลับค่ะเดี๋ยวกินข้าว
Give me chopstick, please.
แหวก
Thank you.
โอ้ยมันถือไก่ไออ่ะ
กินกิน
นี่ เอาเนื้อตรงไก่ไว้ให้ไอ้สติ๊ก ไอ้สติ๊กบอกกินหนัง ไม่เห็นเจเดนค่ะ เจเดนอยู่บ้านค่ะ มันมีอยู่ต่างประเทศ
นี่ you can
ก็แจก
Have more stuff in your bag.
โหอร่อยอ่ะ ไก่ที่นี่อร่อยอ่ะ
Hmm?
ไม่รู้จะกินยังไงวะ กลับวันไหนคะ กลับพรุ่งนี้ค่ะ อันนั้นเผ็ดไหม
อร่อยก็เป็น
กลับพรุ่งนี้ค่ะ
It's too big.
อืม
Alright.
นั่งบีบรูสิกินยังไงนี่
You have to say in your part.
บาเขียบน้อยไปใส่เขียบอยู่บ้านค่ะ อยู่ที่เมืองไทยค่ะ อยู่กรุงเทพ โอ้ก็จักจะกินยังไงบุ มันไม่มีซ่อมอ่ะ
ก็ดี
ขอใช้มือแล้วกัน โอ้ยเนาะ แล้วมันเป็นกระดูก ไก่
Just ask. Excuse me. Hello?
Do you have fork?
Do you have fork, please?
Yes, please. Thank you.
นี่มึงตาม
พักผ่อนให้สนุกขอบคุณนะคะ ขอบคุณให้หลาย